6. ชาคระสูตร ว่าด้วยความตื่น เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี เทวดานั้นยืนอยู่ณที่สมควรแล้วได้กล่าวคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า เมื่อธรรมทั้งหลายตื่นอยู่ ธรรมประเภทไหนชื่อว่าหลับอยู่ เมื่อธรรมทั้งหลายหลับแล้ว ธรรมประเภทไหนชื่อว่าตื่นอยู่ บุคคลหมักหมมธุลีคือกิเลสเพราะธรรมประเภทไหน บุคคลบริสุทธิ์เพราะธรรมประเภทไหน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เมื่ออินทรีย์ห้าตื่นอยู่ นิวรณ์ห้าชื่อว่าหลับอยู่ เมื่อนิวรณ์ห้าหลับแล้ว อินทรีย์ห้าชื่อว่าตื่นอยู่ บุคคลหมักหมมธุลีคือกิเลสเพราะนิวรณ์ห้า บุคคลบริสุทธิ์เพราะอินทรีย์ห้า ชาคระสูตรที่6จบ